สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะทำแหนม
แหนมส้มเนื้อส้มหมู
อืมส้มหมูส้มหมู
ส้มหมูสูตรสาวร้อยเอ็ด
ประมาณ ประมาณเกือบกิโลอยู่เด้เนาะ
อืม ปาดเนื้องามๆ
อันนี้เนื้อหมู กระเทียม
อืม
กระเทียม กระเทียมบดเนาะ กระเทียมตำให้แหลกแล้วก็ข้าวเหนียว
จ้ะ
ข้าวเหนียวนี่มันเป็นข้าวเหนียวดำมาป่นเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้
จ้ะ โอเค
เราก็ใส่
ขั้นตอนแรก
ใส่เกลือจักหน่อย
สูตรสาวพรสาวร้อยเอ็ดนอกเขตเทศบาล
มันสิเข้ม อ่ะสู้รสจักหน่อย
ทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ที่รสมือหมดแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้ตวงนะคะ
นี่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 คือจักหน่อยเหรอเด้อ
อ่า
อืม อืม โอเค แล้วก็คั่นไปเรื่อยๆ
อ๋อ แค่ผงชูรสก็สุกก็ก็เกลือสินะ
อืม ไม่ได้ใส่อะไรเลย
มันว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดแค้น
เนี่ย เราก็ย่านมันจืดนะเนาะ
อืม
คือสิจืดบ่ตัว
แต่เราบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อทำส้มส้มหมูนะคะแหนมแบบง่ายๆสไตล์สาวร้อยเอ็ดนะคะ
เราใส่ถุงมือพร้อมเด้
อืม
ย่าน ย่านมันบ่สะอาดถูกหลักอนามัย
แม่นบ่
อืม ธรรมดาก็คั้นมือนั่นล่ะแซ่บ
แต่ละบ่เทื่อมันไปจกดอกจกดากมาเฮาก็ต้องใส่ถุงมือ <laughs> ลืมล้างให้เอามาคั่นส้มสู่หมู่กิน <laughs>
เนี่ยเบิ่งนี่มันสิเหนียวกดแล้วยัง
ยังมาแล้ว
ใส่ถุงมือก่อน
คั่นเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ
อืม
คั่นจนกว่าว่ามันจะเหนียวนะ
เดี๋ยวเอากระเทียมใส่ก่อน
อืม กระเทียมใส่
กระเทียม
ป้าเอาคั่นให้เนื้อมันเหนียวอย่างนี้เลยบ่
ใช่ แต่บ่ต้องห่วงดอก พี่เป็นคนเคย เคย เคยคั้นปลากาย พี่ก็เลยแบบ คั้นอิหยังแบบ มันเป็น
อืม
นี่เห็นไหมฮะ
เหนียวเลยเห็นบ่เนี่ย
อืม
คั่นดีป่ะใส่
นี่ เอาอุ้งมือเฮานี่
โอ้มือบีลงไปบ่
อืม
คั่นบ่เป็นนี่เน่าเลยบ่
แม่น อ่ะ ดม
หอม <laughs> ว่าจะไม่ซิม
คั่นไปจักหน้อย จั่งใส่ข้าว บ่มีหนังหมูใส่เด้อพี่น้อง
อืมบ่มีใส่ก็ดีหนูบ่ได้บ่มักกินหนังหมู
เดี๋ยวพี่เอาข้าวใส่น้ำก่อน
อืม จ้ะน้ำใส่ข้าวนะคะเพื่อน
ซาว ลิ้นให้เนี่ย
มา
เอาใส่พี่น้อง โอ้สีสันคือสีงามเนาะ
ใส่ให้มันเป็นสีใช่ไหมเนี่ยข้าวดำอ่ะ
เปล่า
มันมีไม่มี
พี่หุงต่างหาก
อ๋อ
แล้วมันก็เลยมันก็มีข้าวอย่างนี้ไง
มีอันนี้ก็เลยใส่อันนี้ไปเลย
ใช่ เห็นไหม
จักมือกินได้นี่
แบบมันคือขันสมพักแหละคือกินสมเขาก็โอเคเลย
จักสองสามมือ
อืม บางคนแบบเขาขันอยู่บ้านเขาเนาะแบบสมค่ามือ
อืม
แป๊บนึงก็กินได้
โอ้ ป้าดมันเราเห็ด
มันหอมเห็นป่ะ
ป้าดใหญ่
อืม
เหมือนเนื้อมันฟูขึ้นเลยอะ
อืม
แล้วคันปลากายนี่ก็แซ่บได้ปลากายลูกชิ้นปลากาย
ก็ดูแต่พี่นวดนี่
หนูออกมาไม่ทันแกคั้นส้มผักนะเพื่อนๆ ถ้างั้นจะได้ถ่ายให้ดูอยู่
เดี๋ยวเราจะเอาวิธีฟาดก่อน
อ๋อ นี่ นี่สูตรเป็นตรงนี้ นี่
นี่มันจะได้เป็นไว้ๆไง
เหรอ
เหมือนนวดปลากายเลย
โอ้ย อืม
มันจะเอาเหนียวไหม
ป้าดเดี๋ยวดีแต่ฟูดีมากเลยมาดูวิธีห่อนะคะ ห่ออยู่เมืองนอกเข้าบ่มีใบตองเข้ากะใช้ ถุงแทนได้เลยใช่ไหมคะ เอาเขาเอาเขามุมบ่
อืมเขามุมเขายังก็บ่เป็นหยัง
ใช่บ่
เดี๋ยวเขาค่อยค่อยหลูดเอาเดี๋ยวเขาค่อยไปห่อเอามัดเอาที่หลัง
อ๋อ อืมอืม นี่นะคะเขาอยู่เมืองนอกแค่ว่ามีใบตองเพื่อนเขาก็เขาก็ใส่ถุงเอา
มันสิว่างเราสิถือผมถือหยังแล้ว ว่างได้นี่มันจังว่าถือผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเส้นผมติดเข้าไปด้วย
เป็นคนตีถุงให้ ต้องตีถุงให้เราไว้ๆเราพอเราเห็นเร็ว เพื่อน
ว่าเป็นแม่ค้าเก่าเนาะ
เมื่อกี้
นี่แปดเก้าอันผู้นี้เอามาอีก
เก้าสองลูก
อืม
เดี๋ยวให้
โอ้ยนับ
ท่านผู้ชมกันไง
นับกับว่าครบแล้วนี้
ตอนนั้นเราจะได้ผัว
อืม
อ่ะเจ็ดแปดเก้าสองหน่วย ปิดก่อนนะคะเดี๋ยวเห็นนาทงน้อย อันยองทุกคน <laughs> มีประโยชน์อย่างเล่นสาวรวยเฮ็ดบ่เป็น
안녕하세요
อันยองฮาเซยอง
안녕하세요
เดี๋ยวมันเป็นแล้วสาวอุดรสิอัดอีกคลิปนึงเด้อเพื่อนๆ
ก็บ่เตรียมใส่ถุงให้กูจังเม็ด
เอาพอสั่งแหมเป็นคนที่แบบว่าถ้าบ่บอกเขาบ่เฮ็ดนะ คิดเองบ่ได้
เอาบักพริกใส่
อ่า
เอากระเทียมใส่
เทียมเม็ดนึงนะ
ใส่ไปโหลดมันกะว่าเฮาพอดีบ่
โอเค
อืม
น้องเอ้ยไอเฮ็ดซ้ำใดเฮ็ดซ้ำนั่น
เออ
ข้าวโพด โอ้เดี๋ยว
กลิ่นมันต้องอร่อยแน่เลยดูแหละ
อืม ถ้าเรารัดไม่แน่นมันจะเน่าไหม ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
บอบอบ่เน่าดอกบ่เน่า บ่พอบ่เกี่ยวกันกับว่าเน่าเฮาเฮ็ดให้มันสวยงาม
อ่า
ให้มันเป็นออปอคือเขาเนี่ย
ก็สิว่า
เบิ่งแต่เสียงผีฟาดแล้วรับรองว่ามันเป็นแน่นอน
มันขาดกี่ดีอยู่แบบนี้ได้ไหมพริกเนี่ย
มันก็ทางถุงขาดเด้เอาลงในสางในกลางในไสก็เฮ็ดไป
อย่าบอกได้ว่าพริกกูต้องสอนมึงอีก
เออแม่น
หักกันเลยนะ มันบ่ได้มันหน่วยใหญ่แต่ยาย
โอ้ยบ่หน่วยใหญ่ปานใดกูก็เอา
โอ้ยผู้ใดสิเอามาเอาข่อยเป็นผัวกันขึ้นดีๆเด้อ อันนี้จังนึงบ่ได้บอกได้นี่ไว้ ข่อยหักพริกเลย
นี่มันบ่ได้ยากเลยหมุนแกอันนี้สิ มึงบ่ต้องไป บีดขนาดนั้น
อ๋อแต่
เอาหมุนสิหมุนสิ
เดี๋ยวนะมันจะหักอ่ะ
มันจะไปหักอย่างนี้หมุนถุงน่ะอืมโอ้ยก็ยัดเข้าไปให้มันตึงก็นั่นแหน่จังหมุน
เออเอา พี่น้องเอ้ย เอาแล้วเด้อบัดนี้
อืมไปอันนั้นเอาโลดนี่นี่นี่เอาเห็นสีปุ๊บ
เอาไป
แล้วเราก็จะหมุนลงมาเรื่อยๆก็ให้มันตึงไปเรื่อยๆ
ปานนั้นเราจะเฮ็ด YouTube รีวิวการทำอาหารปะนะ
มึงไม่ใส่อันนี้ให้พี่ด้วยนะนี่อันเนี้ย
ใส่แล้วพี่ใส่แล้วใส่อันนั้นหมดแล้ว
ไปเสี่ยงไว้ทางในเหรอ พอแล้วไม่เป็นไร ไปเสี่ยงไว้ทางใน
เออขอเสื่องไว้แน่ในพยานทงขาดเนาะ
มันต้องให้มันเห็นข้างนอกสิมันจะได้รู้ว่าอันไหน
เอาเหรอ มีมีอ๋อ
มีพริกไม่มี
แต่เราขอยัดเสื่องไว้แน่หมู
<laughs> เสี่ยงไว้ บัดที่นี่เสียงแหวงสั่นกับเป็นการแบบว่าบางคนเขาไม่เอาที่มีพริกเขาก็อุ้ยตายหากัดกรุบยัดไส้
สาวดอนบ่ฮู้เนาะพี่น้องสาวดอนเอาพริกเสื่องไว้ในนี่ในหมูมิดเลยเว้ย เด้มีอยู่หน่อยนึง สั่งยังไงได้อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ
ไปเสี่ยงไว้ พริกเราไม่พอ
เห็นไหมพ่อว่างได้หน่อย พ่อไปเลยตัว นับหน้าเลยไหม
เอากระเทียมใส่ให้มันหมดเลยอยู่สองถุง
โอเค
เห็นไหมมันสวยแล้วน่ะ แล้วก็หากระปุกมาใส่ไว้เหมือน
อ๋อใส่กระปุกด้วยเหรอ
นี่แหละ ใส่กระแว่แล้วก็มาปิดฝาไว้
อ๋อ
มันก็จะแบบว่าเหมือนกับจะได้ละอุเป็นไวไงลูก
อ๋อมันจะได้หุ่มหุ่ม
จะได้แบบอบ
เฮ็ดสมแล้วแล้วทีนี้
เออแล้ว
อ่ะคือไวแท้
หอดสมพักสมพักไม่เพิ่นเบิ่งเบิ่ง ตัดอันนี้มาสวยๆพี่น้อง
แต่ว่า บ่ได้ใส่หยังบ่ได้จักอย่าง
ใส่นี่ไว้ซะก่อน เพราะว่าอยู่เกาหลีมันหนาวเนาะมันต้องใส่ไว้ ใส่ไว้ให้มันละอบละอุ
เอามาอีกอันไหม บีเอา บีได้บอก
เอามาอีกอัน
พ่อพ่อ
อันน้อยอันน้อย
พ่อบังกันหลับไปได้เจ้า ได้เอ้ย
เอาคือกันมากมันมีสองอันที่มีโซ่มันไปซื้อกันอันไก่โสมมาไหมปัดมันติดดีดี
นี่ละ
พี่น้อง
จะอยากให้มันคือกันเถอะพี่น้องดู อันนี้คือ
มันแม่นฝามันอยู่บ่เวึงนี่
เนียนตัว นี่คือส้มผักนะคะเพื่อนๆเห็นไหม
ส้มผักใส่แครอทใส่
แกทำส้มผัก
ต้นหอม
มีพริกด้วย อันนี้ก็เป็นส้มนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นแล้วสาวอุดรสิมารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆดีมากเลยดูส้มผักสิ
ส้มหอมบัว ส้มผักหอมบัว
ส้มผักออนเลยสวยสิเป็นละ อันนี้ก็งาม ใส่กล่องไว้เพราะว่าอยู่เกาหลีมันหนาว ถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นมือใดเด้อสาวอุดรเสียมาแกงมากินให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เจ้านอนดมอยู่นี่แหละ